ทัวร์จีน เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทัวร์เฉิงตู หก วัน สี่ คืน บินดึกกลับบ่าย มหากาพย์สามอุทยานหิมะ ตากู่ สี่ดรุณี ปี้เผิงโก โปรแกรมพรีเมียมไม่ลงร้าน Travel around by Shall We ให้เราพาคุณท่องดินแดนสวรรค์แห่งภูเขาหิมะและธารน้ำแข็งที่เสฉวน พิชิตยอดเขาสูงสุดตระการตา พร้อมสัมผัสสีสันสุดชิคในเฉิงตู นี่คือทริป หก วัน สี่ คืน นอนโรงแรม สี่ คืน ที่มอบประสบการณ์สุดพรีเมียม ด้วยการไม่ลงร้านช้อปปิ้ง และรวบรวม สาม สุดยอดอุทยานแห่งเสฉวนไว้ในทริปเดียว คุณจะได้พิชิตยอดเขาหิมะกาเซียที่ตากู่ปิงชวน ชื่นชม ราชินีแห่งเสฉวน ภูเขาสี่ดรุณี และดื่มด่ำกับธรรมชาติสีสันสดใสที่ปี้เผิงโก พร้อมที่พักระดับ สี่ถึงห้า ดาว เชียนไทเสื้อฝั่งสิริเพียน เส้นทางสุดยอดนักผจญภัย พิชิต สาม อุทยานระดับโลก ทัวร์นี้ออกแบบมาเพื่อพาคุณสัมผัสกับความงามทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และโดดเด่นที่สุดของเสฉวน หนึ่ง พิชิตสวรรค์ภูผาหิมะ อุทยานตากู่ปิงชวน เดินทางสู่เมืองเฮยสุย เพื่อนั่งกระเช้าไฟฟ้า ขึ้นสู่อุทยานสวรรค์ภูผาหิมะกาเซียตากู่ปิงชวน ที่ความสูงกว่า ห้าพันสองร้อยแปดสิบหก เมตร ที่นี่คือภูเขาน้ำแข็งอันศักดิ์สิทธิ์ วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ การสัมผัสประสบการณ์เหนือระดับ และพิชิตยอดเขาหิมะกาเซียที่หาชมได้ยากยิ่ง ชื่นชมทิวทัศน์ของภูเขาน้ำแข็งหิมะสามลูก หรือสันหลังมังกร ที่ระยิบระยับดุจภูเขาเงิน สะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์และความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ สอง ราชินีแห่งเสฉวน หุบเขาสี่ดรุณี ซิกูเนียงซาน เยือนราชินีแห่งเสฉวน และเทือกเขาแอลป์แห่งตะวันออก ที่โดดเด่นด้วยยอดเขาสี่ลูก ที่ปกคลุมด้วยหิมะตลอดปี วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ การชื่นชมสถาปัตยกรรมธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ และซึมซับทิวทัศน์อันอลังการของหุบเขาชวงเฉียวโก ที่รวมธารน้ำแข็ง ภูเขากระจกแก้ว ภูเขาดวงอาทิตย์ ภูเขาดวงจันทร์ และทุ่งหญ้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์ สาม มนต์เสน่ห์แห่งสีสัน อุทยานปี้เผิงโก ค้นพบความงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ไว้อย่างน่าทึ่ง ที่นี่คุณจะได้เห็นภูเขาหิมะตระการตา ตัดกับทะเลสาบสีมรกตใสราวกับกระจก และป่าไม้หลากสีสัน ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ต้นฤดูหนาว วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับคือ การเติมเต็มความสงบทางจิตใจ และเก็บภาพความโรแมนติกของทิวทัศน์ที่ทะเลสาบราชามังกร ทะเลสาบปันหยาง และน้ำตกไปหลง ม่านน้ำขาวดุจมังกรจากสวรรค์ สี่ สีสันและสไตล์ในเฉิงตู ปิดท้ายทริปด้วยการสำรวจเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ วัดดาสื่อเทมเพิล วัดพุทธเก่าแก่ใจกลางเมือง เพื่อชำระล้างจิตใจและขอพรความโชคดี แลนด์มาร์คถ่ายรูปสุดฮิต ถ่ายรูปกับรูปปั้นแพนด้าเซลฟี่ที่ตูเจียนเยี่ยน แพนด้ายักษ์ปีนตึก ไอ เอฟ เอส ที่เฉิงตู และร้านหนังสือดีไซน์ล้ำจงซูเก๋อ ช้อปปิ้งและไลฟ์สไตล์ เดินเล่นถนนคนเดินชุนซีลู่ ไทกูหลี่ และซอยกว้างซอยแคบ พร้อมตามล่าอาร์ตทอยสุดฮิตที่ป๊อปมาร์ท สรุป ทำไมทริปนี้จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ทัวร์นี้คือทริปที่ครบถ้วนและทรงคุณค่าสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางระดับพรีเมียมในเสฉวน ไม่ลงร้านช้อปปิ้ง โปรแกรมนี้ออกแบบมาเพื่อมุ่งเน้นการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ไม่เสียเวลาเข้าร้าน จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดื่มด่ำกับทัศนียภาพอย่างเต็มที่ สุดยอด สาม อุทยาน รวมไฮไลท์ธรรมชาติที่ต้องไปเยือนไว้ในทริปเดียว ทำให้คุณไม่ต้องกลับมาซ้ำอีก บรรยากาศที่โดดเด่น สลับบรรยากาศจากความยิ่งใหญ่และหนาวเหน็บของภูเขาหิมะ สู่ความคึกคักและมีสไตล์ในเมืองหลวงอย่างลงตัว ความสะดวกสบาย พักโรงแรม สี่ถึงห้า ดาวตลอดทริป พร้อมบริการอาหาร สิบสอง มื้อ ราคาทัวร์เริ่มต้นเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อท่าน ราคานี้ยังไม่รวมค่าทิป หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อท่าน รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมา กรุ๊ปส่วนตัว เราพร้อมดูแลทุกรายละเอียดให้การเดินทางของคุณสมบูรณ์แบบที่สุด บริษัท Shall We Travel ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ ททท หนึ่งหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสอง โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ไลน์ เจ เก้า สี่ หก สาม สนใจรีบทักรีบจอง โอกาสพิชิต สาม อุทยานหิมะมีจำกัดนะคะ